สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี FC ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ มื้อนี้มือกล้องนะครับ มาเอารูปวาดอีหล่าเมื่อคืนนะครับ ที่ทุ่งศรีเมืองเนาะนะครับ เอามาใส่กรอบไปนะครับ พอดีช่างเพิ่นกะนัดช่วงประมาณ 5 โมงแลงนะครับ แต่ว่ามาบ่ทันถึง 5 โมงแลงนะครับ มาถึงฮ้าน 4 โมง 40 นาที พอดีช่างเพิ่นว่าแล้วแล้วนะครับ อุทัยกรอบรูปนะครับ อยู่ในเมืองอุบลนะครับ นี่น่าจะเป็นแฟนรายการเก่านำนะครับ ฮ้านนี้นะครับ ตะกี้จัดรายการอยู่ มีน่าจะเป็นน้องๆ ในฮ้านนะครับ เพิ่นโทรขอเพลงนะครับ อุทัยกรอบรูปนี่จำได้นะครับ นี่เจ้าของร้าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อุทัยกรอบรูปถนนอะไรครับเนี่ย
ถนนยุทธภัณฑ์ครับ
ถนนยุทธภัณฑ์เนาะ ถนนยุทธภัณฑ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หลากหลายเหลือเกินเนาะ กรอบรูปในฮ้านของเฮียเนาะ
ครับ
นะครับ นี่นะครับ มื้อนี้เอารูปอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาใส่กรอบอยู่ฮ้านอุทัยกรอบรูปนะครับ เมื่อคืนรอเอารูปนี่ฮอดเกือบตี 2 นะครับพี่น้องนะครับ พอดีช่างลาวกะเขียนให้เป็นคนสุดท้ายพอดีนะครับ นี่เป็นรูปวาดสีฝุ่นนะครับ แล้วก็ใส่กรอบนะครับ โดยอุทัยกรอบรูปนะครับ เพิ่นกะใส่แผ่นกันกระแทกให้พร้อมนะครับ อาจจะบ่ทันเห็นชัดปานใดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมื้อใดเอาไปให้นะครับ จั่งสิแกะให้เบิ่งแบบชัดๆ นะครับ เมื่อคืนแบตเบิดก่อนนะครับ คลิปสุดท้ายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยนะครับ คลิปสุดท้ายเมื่อคืนบ่ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ไหนๆ ก็มาแล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งกรอบรูปต่างๆ นะครับ แล้วก็รูป ตัวนี้นี่ขายเลยใช่ไหมครับ
สำเร็จเลยครับ
อ๋อ ขายสำเร็จเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ นี่หลากหลายรูปแบบนะครับ เป็นรูปแบบกรอบเพิ่นก็มีให้เลือกแนวนี้นะครับ นี่ มันก็มีให้เลือก มันก็มีโชว์ไว้ให้เลือกนะครับ คือแบบตัวนี้เพิ่นก็เอามาให้เลือก แล้วก็เพิ่นก็แนะนำว่าใส่แนวใดมันจั่งสิคือจั่งสิเด่นนะครับ ตัวนี้มีกระจกด้วยไหมเฮีย
มีครับ
อ๋อมีกระจกด้านหน้าด้วยเนาะ มีกระจกด้านหน้ารูปนั่นพี่น้องนะครับ คือ มีกระจกแล้วก็มีกรอบนะครับ บ่แพงได้นี่เอาพี่น้องให้พี่น้องทายว่าจักบาทเอาผมบ่บอกราคาเด้อ นะครับ ให้ FC ลาทายนะครับว่า จักบาทนะครับ กรอบรูปสวยๆแนวนี้นะครับ ที่ ร้าน อุทัยกรอบรูปนะครับ ทายมาจาก300คอมเมนต์ผมจังสิตอบเด้อ นะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนะครับ เอาถ้วยมาเลยนะครับ นี่ กรอบรูป นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ เอาให้ถ้วยนะครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวตัวอย่างจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างที่ เฮียเพิ่นแนะนำนะครับ ตัวไหนเอ่ยเฮีย ตัวนี้นะครับ นี่คือขอบเพิ่นก็จะมีขอบให้แนวนี้นะครับ เวลา เขาเอารูปมาเพิ่นก็จะแนะนำว่ารูปแนวนี้ควรใส่แนวใดนะครับนี่ เพิ่นก็เอามาให้เบิ่งเพิ่นเอามา3แบบนะครับ แต่ว่าอีกแบบนึงมันเรียบเกินไปนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นแนวนี้นะครับ มีขอบ สีเงินๆแนวนี้นะครับนี่ นี่นะครับ มันก็จะเอามาโชว์ให้เบิ่งเนาะนะครับนี่แหละ จะเอามาโชว์ไว้แนวนี้นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง นะครับนี่ นี่เพิ่นทำสำเร็จแล้วขายแบบ พร้อมกรอบเลยนะครับ รูปพระก็มีรูปต่างๆก็มีนะครับ หรือมีรูปอยากให้เพิ่น เฮ็ดกรอบให้แนวนี้นะครับ เป็นครอบครัวแผ่นใหญ่ๆนะครับนี่หรืออยากได้แบบนั้นก็มีนะครับ มั่งคั่งร่ำรวยรวยเศรษฐีนะครับ ซื้อไปก็ติดได้เลยนะครับนี่นะครับ อยากได้รูปหลวงปู่มั่นก็มีหลวงปู่ชาก็มีนะครับ หลากหลายเลยนะครับ อุทัยกรอบรูปนะครับ เพราะว่าตะกี้จัดรายการอยู่ก็มีน้องๆในห้านนะครับโทรขอเพลงประจำเลยนะครับ นี่นะครับ พามา เอากรอบรูปนะครับ เอารูปวิลาอุงอิง มาใส่กรอบไว้กะ มาก่อนเวลานัดเพิ่นก็ยังแล้วก่อนได้นี่เนาะนะครับ มีแห้งนะครับ นี่แบบนี้ก็ ใส่กรอบไปเลยนะครับ มาถึงชอบก็ยกไป ติดตั้งได้เลยนะครับ นี่หลากหลายอีหลีพี่น้องนะครับ สำคัญก็คือราคาบ่แพง นะครับ อยากได้แบบใดมาเลือกเอาเลยนะครับ อุทัยกรอบรูปนะครับ ค้นหาก็ได้ เสิร์ชเอานะครับ เสิร์ชใน Google ก็ได้นะครับ โอ้ย ตัวนี้สวยนะครับนี่ พระแก้วบุษราคัม พระแก้วขาวเพชรน้ำค้าง พระแก้วโกเมน พระแก้วไพฑูรย์ พระแก้วนิลกาฬ พระแก้ว สวยไหม ตัวนี้สวยเนาะ เอาไปติดบ้านนะครับ อ่ะ นะครับ กรอบรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองทวยมาเบิ่งราคาหลายปานใดนะครับ ที่ร้านอุทัยกรอบรูปนะครับ ให้ทวยเบิ่ง ให้ทายเบิ่งเด้อนะครับ อย่าทายแพงเด้ <laughs> อย่าทายแพงเด้อนะครับ เพราะว่า <laughs> นี่กรอบรูปแนวนี้นะครับ นี่เพิ่นใส่ให้นะครับ ราคาจักบาทนะครับ ก็เรียบร้อยเนาะนะครับ สำหรับรูปวาดสีฝุ่นของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เรียบร้อยก็รอนะครับ เอาให้เพิ่นแค่นั้นแหละเนาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันคอมเมนต์นะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ นี่เจ้าของฮ้าน สวัสดีครับเฮีย สวัสดีครับ นี่ขอเบอร์โทรหน่อย
0817909594 ครับ
นี่ครับ มีตัวนี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยไหม
เบอร์ไลน์ครับ
เบอร์ไลน์ด้วยเนาะ
ครับ
ก็คือทักไลน์มาอยากทำสอบถามราคา หรือว่าอยากได้รูปภาพต่างๆนะครับ ทักทาย แล้วก็ทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับ นี่ พามาเบิ่งนะครับ งามอีหลีนะครับ นี่ หลายไหมนะครับ หลายกรอบรูปหลากหลายรูปแบบเหลือเกินนะครับ มีให้เลือก นี่ มีให้เลือกแบบหลากหลาย แล้วก็ราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าบ่แพงนะครับ เนี่ย คือของอีหล่าจังซี่เนาะนะครับ นี่ ลองทวยมาเบิ่งจักบาท เอา อย่าทวยแพงเด้ อย่าทวยแพงเด้ นี่นะครับ ถูกมีรางวัลให้ เอางี้ ถูกมีรางวัลให้ห้ารางวัลนะครับ เดี๋ยวจะส่งกระปุกออมสินสวยๆให้ห้ารางวัลนะครับ เอาอันดับ 1 2 3 เลย ใครทายถูก 1 2 3 ไปก่อนเลยนะครับ ลองทวยเบิ่งนะครับ มีกระปุกออมสินน้องพารวยสวยๆ ห้ารางวัล เหลือพอห้าบ่ฮู้นี่ เหลือสี่หรือเหลือห้าเนี่ยแหละ อ่ะ ได้ใช่ห้านั่นแหละนะครับ ทวยเข้ามาเด้อนะครับ ห้าคอมเมนต์แรกนะครับ ที่ทายถูกนะครับ ว่ากรอบรูปอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยเนาะนะครับ ฮ้านอุทัยกรอบรูปเพิ่นเฮ็ดให้งามๆแนวนี้นะครับ จักบาทนะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ